สวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องเข้ามาเบิงแปลงมันที่ปลูกมันเดือนสิบเอ็ดนะครับเป็นพันธุ์อีเหลียงน้อยนะครับผม หลังจากผ่านแหล่งมานะครับแหล่งยาวมาจนถึง เมษานะครับพฤษภาจังเริ่มเห็นฝนมาแน่นะครับห่างๆ นะครับผ่านแหล่งมาได้นะครับผมกำลังงามครับพี่น้อง วิธีการบำรุงของผมก็คือเป็นฮอร์โมนฉีดอยู่เรื่อยๆนะครับฉีดอยู่เรื่อยๆ ฉีดแบบใดนะครับแม่นสิแรงผมก็คอยผสมฉีดแต่ว่าผมบ่ได้ใส่เข้มข้นนะครับแต่ว่าผมจะใส่ปุ๋ยเขียวฉีดซอยบำรุงนะครับ ซอยให้ปุ๋ยเพลินแล้วก็เป็นการให้น้ำไปในโต ผมจะให้ปุ๋ยนะครับปกตินี่ผมจะฉีดอยู่สามช้อนนะครับสามช้อนแกงนะครับผม น้ำ ประมาณยี่สิบลิตรนะครับ ผมก็ลดลงนะครับเหลืออยู่ช้อนหนึ่งหรือว่าช้อนครึ่งนะครับผสมน้ำยี่สิบลิตรให้มีปุ๋ยผสมแน่แล้วก็เป็นน้ำปกติธรรมดาผมก็ฉีดมาจนกว่าฝนจะตกนะครับ อากะสลับฉีดแน่อาทิตย์ ละครั้งสองครั้งนะครับก็ค่อยบำรุงมาเรื่อยๆครับก็ผ่านแล้งมาได้ครับพี่น้อง จนถึงมา ช่วงฝนตกลงมานะครับผมจึง ใช้ปุ๋ยยูเรียนะครับหยอดกระตุ้นแล้วก็ฉีดฮอร์โมนปกติของผมไปนะครับผมจะถ้าต้นมันใหญ่แล้วผมจะเพิ่มเป็นสี่ช้อนนะครับสี่ช้อนแกงห้าช้อนแกงนะครับผสมฉีดนะครับเพื่อบำรุง เพราะว่ามันใหญ่แล้วนะครับมันใหญ่แล้วมันเดือนสิบเอ็ดแต่ว่าผมจะเร่งให้ต้นเพิ่นใหญ่ขึ้นนะครับผม เพราะว่าอีกจักสองสามเดือนข้างหน้านะครับจังจีถอนออกนะครับ ว่ามันเพิ่นสิบ่ใหญ่ครับพี่น้องกำลังงามครับพี่น้อง ถึกฝนได้ปุ๋ยแน่นะครับกำลังงามนะครับกำลังงามกำลังได้นะครับ กลัวจะผ่านแหลงมาได้ครับพี่น้องนะครับกลัวจะผ่านแหลงมาได้ ถ้านะครับมันเดือนสิบเอ็ดพี่น้องท่านใดที่ปลูกไปแล้ว ยังต้นบ่ใหญ่นะครับใส่สูตรผมเด้อครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียหยอดตามโคนเหงาก่อนนะครับใส่ปุ๋ยยูเรียนี่หยอดตามโคนเหงาปุ๋ยยูเรียกับปุ๋ยสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ครับพี่น้องสำหรับมือใหม่เพิ่นอาจจะบ่เข้าใจในสูตรปุ๋ยนะครับเป็นสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับคือปุ๋ยยูเรียเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ปุ๋ยเขียวนำมาฉีดทั้งใบแล้วก็เป็นฮอร์โมนนะครับฮอร์โมน ฉีดหรือว่าปุ๋ยเกล็ดนะครับ ปุ๋ยเกล็ดยี่ห้าห้าห้านะครับนำมาฉีดได้เลยนะครับเพื่อเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ยใหญ่ไวนะครับใหญ่ไวโตไว นะครับ เพื่อกระตุ้นเพิ่นแล้วก็สลับกันกับ ฮอร์โมนระเบิดหัวมันนำนะครับฮอร์โมนระเบิดหัวมัน นะครับผม ใส่เพิ่นลงไปนะครับช่วงนี้ก็คือฉีดระเบิดหัวมันน้ำแน่นะครับใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับหยอดน้ำก็ได้ หรือนะครับ ในช่วงแรกที่ผ่านแรกมาเนี่ย กำลังใหญ่เนี่ยหรือว่าถือฝนเนี่ย ผมยังบ่ทันอยากให้ผสมศูนย์ศูนย์หกศูนย์หรือว่าระเบิดหัวเพราะหยังเพราะว่าผมอยากให้เล่งใบก่อนเล่งใบเพิ่นแตกออกมานะครับให้เพิ่นยืดออกเข้าก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเฮาผสมโตศูนย์ศูนย์หกศูนย์เข้าไปปุ๊บเนี่ย ต้นเพิ่นสิบ่ยืดนะครับพี่น้องเพิ่นสิยืดยากแต่ว่าถ้าเป็นใส่ปุ๋ยยูเรียนี่นะครับหยอดตามโคนเหงาเขาก่อนนะครับจังใส่ของเพิ่นต่างหากนะครับให้ผ่านไปจักอ่า สองสัปดาห์ก่อนพี่น้องจัง หยอดปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับหยอดปุ๋ยระเบิดหัวมัน เนื้อระบาดที่นี่กับบำรุงด้วย ฮอร์โมนระเบิดหัวฉีดสลับกันกับปุ๋ยเขียวนะครับปุ๋ยเขียวนี่ก็คือเป็นปุ๋ยยี่สิบห้าห้าห้านะครับ ปุ๋ยยี่สิบห้าห้านะครับเอิ่นกันติดปากนะครับเกษตรกรนะครับอ่า เรียกปุ๋ยเขียวนะครับเพิ่นปุ๋ยเขียวบอกง่ายๆว่าเป็นหยังจังว่าปุ๋ยเขียว สามสี่มือเอามาฉีดนี่นะครับฉีดได้สามสี่มือนี่พี่น้องมันก็เขียวขึ้นนะครับมันจะแท่งยอดได้ดีนะครับมันยืดเร็วนะครับ ถ้ามันใหญ่ๆจังซี่นี่ใส่หลายกว่าสองช้อนสามช้อนได้บ่ได้ครับพี่น้องบาดนี้นะครับฉีดเลย เอาตามพี่น้อง สะดวกแต่ว่าก็อย่าหลายเกินไปนะครับบ่ให้เกินหกช้อนนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตร ฉีดได้เลยเพราะว่ามันเท่าใหญ่แล้วบ่มีตายครับอันนี้เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับละลายน้ำฉีดให้ทั้งใบนะครับสัดส่วนใหญ่ให้ทั้งใบได้ครับพี่น้องเอามาละลายน้ำฉีดเพราะมันฉีดง่ายเขาฉีดพ่นประโยชน์นะครับอ่า ถือใบถือลำต้นนะครับฉีดประโยชน์เพราะว่ากระตุ้น นะครับเฮ็ดให้มันเขาเขียวเร็วงามเร็วนะครับให้ยืดขึ้นนะครับ อ่าระบาดที่นี่ ฉีด ระเบิดหัวควบคู่ไปพร้อมนะครับฉีดระเบิดหัวควบคู่ไปพร้อมเพราะว่าเพื่อขยายหัวนะครับเพื่อให้เพิ่นไปสร้างแป้งนะครับเฮ็ดในหัวมันเขาใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงนะครับเขาต้องใส่ควบคู่กับฮอร์โมนระเบิดหัวนะครับ ฉีดไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ได้อ่า มันพี่น้องถือน้ำฝนฝนตกลงมาใส่แน่กะเฮ็ดให้ อ่ามันเฮาเนี่ย มีความชุ่มชื้น แล้วก็ เฮาใส่ปุ๋ยโพแทสเซียม ฉีดระเบิดหัวเข้าไปนี่ มันเฮ็ดให้หัวมันขยายดีนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงนะครับเฮ็ดให้น้ำหนักดีพร้อมนะครับเพื่อเสริมเพิ่นเข้าไป เป็นมันเดือนสิบเอ็ดที่ผ่านแรงมาได้ นะครับก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ถ้าท่านใดนะครับ ที่ปลูกมันเดือนสิบเอ็ดแล้วต้นบ่ใหญ่นะครับ อ่าต้นบ่ใหญ่ให้ใส่สูตรผมนะครับฉีดปุ๋ยเขียวนะครับอาทิตย์ละเทียอาทิตย์ละเทียนะครับ อ่าบ่เกิน สามสี่ เทือ ใหญ่สูงนะครับเพิ่นสิแท่งยอดแท่งอ่า แท่งยอดออกดีนะครับเขียวเร็วนะครับพยายามฉีดดูๆครับให้เพิ่นใหญ่ขึ้นมานะครับพอได้ ต้นพันธุ์ไว้ขยายพันธุ์นะครับผม สูตรนี้ได้ผลดีครับพี่น้องแล้วก็ฉีด ระเบิดหัวเป็นฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนระเบิดหัวนะครับซื้ออ่าตามร้านทั่วไปครับ ตามร้านค้า ขายปุ๋ยขายกาเครื่องเกษตรทั่วไปมีครับก็บอกเพิ่นแค่ว่าซื้อ ฮอร์โมนระเบิดหัวมันแน่แนะนำให้แน่นะครับว่าเอายี่ห้อใดมาขายนะครับท่านใดก็เข้าไปสอบถามได้นะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่นบ่ฮู้จักนะครับเพิ่นปลูกมันเดือนสิบเอ็ดมาแล้วนะครับ มันน้อยมันแค่แกนใส่ปุ๋ยยูเรียหยอดซะก่อนกระตุ้นเพื่อให้เพิ่น อ่าแท่งยอดนะครับให้เพิ่นยืดเร็วบอกง่ายๆว่าใส่ปุ๋ยที่มีคุณภาพสูงคุณภาพสูงก็คือปุ๋ยยูเรียนี่เพิ่นเจียนให้มันเนี่ย อ่า แตกยอดได้เร็วขึ้นแล้วก็ปุ๋ยเขียวยี่ห้าห้าห้าผสมอ่าละลายน้ำนะครับฉีดนะครับ อ่าเพิ่นสิงามเร็วโตไวให้ใส่สูตรนี้ครับถ้ามันเดือนสิบเอ็ดผู้ใดยังน้อยอยู่ปลูกไปแล้วยังบ่ทันได้ใหญ่ให้หยอดนะครับใส่ปุ๋ยยูเรียมาหยอดแล้วก็ฉีดทั้งใบให้พอนะครับแล้วก็เพราะว่ามันเดือนสิบเอ็ดนี่มีหัวแล้วเด้นะครับระบาดที่นี่ถ้าเกิดว่ามันงามได้ทีแล้วเขาก็ฉีดระเบิดหัวเสริมเข้าไปครับเพราะว่าเขาต้องได้ต้นได้หัวพร้อมนะครับได้ต้นเพื่อขยาย พันธุ์แล้วก็ได้หัวเพื่อเอาออกไปขายนะครับ ช่วงนี้ก็คือฉีดอ่าถ้าเป็นฮอร์โมนระเบิดหัวมันให้ฉีด ทุกสิบห้ามื้อ เพราะว่ามันเขาจะได้ออกแล้วเพราะว่ากระตุ้นเฮ็ดให้ หัวมันขยายสร้างแป้ง ถ้าเพิ่นมีแป้งหลายๆหัวมันสิแน่นแล้วก็เฮ็ดให้น้ำหนักดีนะครับ ฉีดดูๆนะครับก่อนเขาจะเอาออกนี่ก็คือเทคนิคนะครับที่มาแนะนำพี่น้องถ้ามันผู้ใดแค่แก่นอย่าไปหักไปเด็ดขาดนะครับอย่าไปหักนะครับบางคนว่าหักให้เพิ่นเกิดใหม่อย่าไปเฮ็ดเด้อพี่น้องบางคนว่าไปตัดไปสอยใหม่ อย่าไปทำนะครับบ่ดี นำปุ๋ยยูเรียมาหยอดแล้วก็ฉีดปุ๋ยเขียวเพิ่นก็แท่งขึ้นมาใหม่แล้วนะครับพี่น้อง เนี่ยผมสิบอก สังเกตง่ายๆเห็นบ่เนี่ยครับที่เพิ่นอ่า ที่ผมลองหักปลายเพิ่นออกนี่เห็นบ่เพิ่นจะมาแตกอยู่พี่อีกสาม สามยอดสี่ยอดเห็นบ่พี่น้อง อ่ะเนี่ย ผมก็ทดสอบทดลองมาคือกันบางคนว่าไปตัดไปสินขึ้นเนี่ยเพิ่นขึ้นใหม่นะครับเพิ่นจะแตกออกหลายได้พี่น้องนะครับงามันจะแตกออกหลายนะครับหักปลายมันออกแห้งแตกออกสามผล มันมีประโยชน์ครับพี่น้อง มันมาแย่งปุ๋ยเฮานะครับมาแย่งปุ๋ยอ่าบ่เกิดประโยชน์นะครับบางคนว่าให้ตัดตัวพี่ออกให้เพิ่นเกิดใหม่เพิ่นสิแท่งขึ้นสามอันสี่อันหมดเด้พี่น้องมันบ่ได้เป็นการดีเลยนะครับ มันบ่เป็นการดีเลย อ่ะ ให้พี่น้องนำปุ๋ยเขียวมาฉีดหรือว่า อ่าปุ๋ยเม็ดนี่ปุ๋ยยูเรียนี่เอามาหยอดตามโคนเหงา ยอดเพิ่นสิพุ่งยอดเพิ่นสิแตกออกนะครับอย่าไปเฮ็ดจังซั่นนะครับยอดเพิ่นสิยืดขึ้นเองนี่ครับ ตามตัวอย่าง ยอดเพิ่นสิยืดขึ้นเองนี่ นี่ครับเพิ่นสิยืดขึ้นไปเองของเพิ่นนะครับเพิ่นสิแตกเพิ่นสิยืดออกไปเองของเพิ่นเนี่ยครับปล่อยไว้เลย อ่ะแต่ถ้าเขาหักปุ๊บเนี่ยเห็นบ่พี่น้องเนี่ยเขามาหัก หักให้เพิ่นเกิดใหม่เพิ่นสิแตกกิ่งแตกก้านออกมาลักษณะนี้หลายนะครับมัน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 บ่ดีครับ อ่ามันหลายเกินไปมันก็มาแย่งปุ๋ยไปกินนะครับบ่เกิดประโยชน์ นะครับผมอ่าใส่คือผมบอกนะครับ ดีกว่านะครับครับผมผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ